อาบน้ำให้แล้ว แปดตัวครับไซส์กำลังดี เก้ากับตัวนั้นครับ ตัวที่เก้า ตัวนั้นก็เอาออกคือกันครับตัวนั้นนะ ตัวที่เก้านะครับ ส่วนคอกนี้ครับสิบตัวครับ สิบตัวสวยๆครับสิบตัวสิบตัว กำลังกินเก่งครับ อาหารเบอร์สอง อาหารเบอร์สองครับ แปดตัวครับ